คือใบตองหาย หาไปเรื่อยๆ เห็นแต่ฮอยเขามาเคลียร์ เห็นแต่ฮอยเขามาเคลียร์ เดี๋ยวมาเบิ่ง โอ้ ถ้าปานนี้มันก็ต้องถืกฮอยเขาเหยียบแท้ๆ ล่ะนี่ ว่ามันสิถืกฮอยเขาเหยียบ โอ้ โอ้โห เขาเหยียบ <laughs> ว้าโธ่ ดอกแหม โอ้ย ฮอยเขาเหยียบ ป๊าด พี่น้อง ป๊าดแหม เกือบแม่นเขาเหยียบ มึงหาเบิ่งหมู่มัน ถ้าไอ้เห็ดอันนี้มันสิออกเป็นหมู่เนาะน้องปอเนาะ ไม่รู้อ่ะ อีตัวหลังมันแหละ ไอ้หลังมันสีเทาๆ นั่นแหม นี่ แม่นเลย ว้าย มันออกยุมนี่ยุมเดียว ว้าด เลิศ ว้าย ได้ยุมเดียว <laughs> มาเด้อ ขวัญเด้อ <laughs> ว้าย ได้ยุมเดียว เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ แต่น่าจะกินได้ เคยเห็นแม่เพิ่นไอ้นั่นอยู่ มันข้างหลังมันจะเป็นสีเทาๆ นั่นแหม บ่รู้ค่ะ นี่ ป๊าด น้องปอยุมเดียว หนึ่ง สอง หกดอก <laughs> มาเด้อ ขวัญข่อยพี่น้อง
ไหนหนูดูหน่อย
นี่ดูนี่ นี่มันอยู่ยุมนี่ ยุมเดียวนี่ ว้าย นี่ นี่อีก นี่ นี่อีก เคลียร์ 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 ว้าย มันคือใบไม้จน มาเคลียร์ น้องปอ นี่ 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 เบิดแม่ยุมเดียวเด้นี่
เห็ดเหมือนที่คนนั้นขายลงเลย
เนาะ ว้าย เลิศ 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 เลิศ
หนูเคลียร์น้องแม่
นี่ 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 อันนี้เป็นเห็ด นี่ อันนี้เขาเรียกเห็ด น่าจะเป็นเห็ดดินเนาะ แม่บอกเห็ดดินเนี่ย แบบเนี้ย
อ๋อ
มันให้เอาไปแกงรวมกันมันจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวเราไปหาทางพุ้นด้วย หูว่า ค่ะ ว่าสิหลายอยู่จ้ะ
พี่เกด พี่เกด เจอแล้วค่ะ
อ้าว เห็ด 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 อุ้ย เห็ดตะหมากพี่น้อง อุ้ย งาม ดอกกำลังงาม โอเคเลย อุ้ย งาม งาม อ่ะ น้องปอเก็บเลย เก็บเลย เอ๊ะ เคลียร์ เคลียร์ออกให้เลย อ่ะ โอเค อุ้ย งาม อุ้ย งามแฮง เออ เอามาถ่ายกันเนี่ย อุ้ย ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง โอเค ไป ไปต่อเด้อ บัดนี้เด้อ ไป เดี๋ยวเราไปหาเด้อ อันนี้อีกดอกหนึ่ง นี่ จักเห็ดหยังดอกเด้อนี่ข่อยว่า <laughs> ถ้าเห็ดเบื่อก็คือสิตายกันเบิดเฮือนล่ะคือ เดี๋ยวให้อีแม่เบิ่งเอา เห็ดหยังบ่นี่ ไผฮู้ทักมาเด้อ ทักมาบอกเด้อ
อันนี้
โอ้ย
เห็ดเบื่อได้นั่นจ้ะ
มันก็มีตูมเหมือนกันนะ คือว่า อุ้ย นี่ นี่ ตูมมัน นี่ นี่ ตูม มันคือ บ่ ต้นนี้เฮาบ่ เฮาเคลียร์เลย อุ้ย นี่ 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 เห็นบ่นี่ มันเป็นเห็ดอีหยังดอกนี่ ถ้าเบื่อก็อย่าว่าเด้อ เอาไปให้อีแม่เลือกเอาดอก ผู้ใดฮู้ทักมาแน่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดใหม่ที่ข่อยเพิ่งเคยเห็นเนาะ ทักมา เคลียร์จังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดหยัง โอ้ สีขาวๆ เห็ดอะไรนี่ นี่ กินได้บ่น้อนี่เนาะ โอ้ย เก็บได้แต่ละดอกนี่ลุ้น <laughs> ย่านเป็นแต่เห็ดเบื่อ <laughs> เห็ดหยังเด้อนี่ เอาไปให้อีแม่เลือกเอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮ็ดบาปเห็ดข่อย โอ้ย โอ้ พี่ ตาย เพี้ย เฮ็ดบาปเห็ดข่อยคัก โอ้ย พี่ โอ้ อย่าว่าเด้อ ดอกน้อยๆ ถ้าข่อยมาข่อยกะ ไอ้นี่ เออ เฮากลับเข้ามาเฮาก็บ่เห็นดอก เนี่ย แม่น เออ เอาไปให้มันเหมือน <laughs> โอ้ย จะแม่นผ้าเอ่ยบอก เฮ้ย โอ้ย พี่ เอา ซ่างมัน น้อยๆ ก็ซ่างมัน มา มาหาเคลียร์ทางพี่ลูก พี่ โอ้ย มันดอกน้อยๆ นึงสิเห็นบ่ล่ะ <laughs> เห็ด อ้าว นี่ กันยังว่ามันดอกน้อยๆ นึง มันกำลังโผล่ดินออกมา เห็ดถ่าน นี่ โอ้ย อย่าว่าสั่นว่าซี้เด้อ ข่อยเหยียบเจ้า เจ้าก็อย่าเครียดเด้อ ถ้าดอกน้อยข่อยก็จะไปปลูกเอาดอก เออ สิว่าจังใดล่ะ มันหายากแหม เอา เดี๋ยวเฮามาเบิ่งทางพี้อีก โอ้ อันนี้อีก นี่ อะ
ดอกเล็กมันก็ไม่มีสปอน
หยุมเดียว อ่ะ เดี๋ยว เอาหาทางพี้ก่อนเด้อพี่น้อง หมดแล้วมั้ง อ่ะ มาฮอดก็กินแกงเห็ดโลดพี่น้อง แซ่บอยู่ เห็ดรวมมื้อวานตัวที่ไปเก็บมานะคะ ก็ยายเราแกงไว้ให้กิน แซ่บๆ เลยค่ะ มา มา มากินข้าวเด้อจ้า